สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNS Series นะคะ วันนี้เราจะมาสปอย Anime จีนอย่างเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลย เป้ยเป้ยไม่แม้แต่จะมองเขาในขณะที่เขานั้นโบกมือไปทางเหอไส้โถและหัวหวีห้าวพร้อมกับพูดขึ้นว่า
ข้าไปแล้วนะ
และสวีซานสือจึงได้พูดขึ้นต่อว่า
เจ้าทำกับข้าอย่างนี้ได้ยังไง คอยดู พอนางกลับมาข้าจะจัดการเจ้าเอง พวกเราไปทานอาหารกันเถอะ ข้าจะเปลี่ยนความโกรธให้เป็นความหิวแทน
เหอไส้โถจึงหัวเราะพร้อมกับพูดขึ้นว่า
ระวังน้ำหนักของเจ้าจะขึ้นนะ เดี๋ยวเจ้าจะไม่สามารถยืนบนดอกบัวได้
และสวีซานสือก็ได้พูดขึ้นต่อว่า
น้ำหนักอะไรกัน ข้าว่าเจ้าห่วงตัวเจ้าเองดีกว่า อย่าลืมนะว่าข้าเคยมีประสบการณ์ อีกอย่างวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้านั้นก็เป็นประเภทน้ำด้วย
เหอไส้โถจึงลุกยืนขึ้นและเดินไปหาสวีซานสือ เขาจับไหล่ของอีกฝ่ายเบาๆ พร้อมกับพูดขึ้นว่า
พี่ชาย ถึงแม้ว่าพี่นั้นจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ว่าพี่ก็ยังมีประสบการณ์มากกว่าข้า ได้โปรดสอนเทคนิคให้ข้าหน่อยเถอะ
ในตอนนี้สวีซานสือโกรธจนหน้าแดง เขาจึงพูดขึ้นว่า
นี่เจ้าหมายความว่ายังไง ข้าแพ้ทุกครั้งที่สู้ เพราะข้ามีเหตุผล ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น ข้าคงจะชนะใจนานๆไปนานแล้ว
หัวหวีห้าวจึงหันกลับมาพร้อมกับพูดขึ้นว่า
ศิษย์พี่สาม แล้วมันเกิดอะไรขึ้น พวกเราสงสัยนักว่าท่านไปทำอะไรให้ศิษย์พี่สีไม่พอใจ
สวีซานสือจึงพูดขึ้นอย่างแน่วแน่ว่า
ข้าจะไม่มีทางบอกพวกเจ้า เพราะนานๆเคยบอกกับข้าว่าอย่าไปพบกับนางอีก ถ้าหากว่าข้านั้นกล้าบอกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเจ้าอย่าทำให้ข้าเดือดร้อน พวกเรารีบไปกินข้าวกันเถอะ
แล้วพวกเขาทั้ง3คนก็ได้มาทานอาหารด้วยกันที่โรงอาหาร สำหรับเหอไส้โถและหัวหวีห้าวนั้น งานบุพเพเทพสมุทรถือว่าเป็นเรื่องใหม่และน่าสนใจมาก ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง แล้วเกาะเทพสมุทรนั้นก็มีรัศมีที่น่าหลงไหล บนเกาะมีนักเรียนลานด้านในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์สวมเครื่องแบบสีแดง พวกเขาเริ่มรวมตัวกันในสถานที่ที่งานบุพเพเทพสมุทรนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เนื่องจากคณะวิศวกรวิญญาณเพิ่งพัฒนาเมื่อไม่นานมานี้ นักเรียนลานด้านในส่วนใหญ่จึงมาจากคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ พวกเขาแสดงความสามารถและรวมตัวกันที่ริมทะเลสาบอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดเป็นนักเรียนชาย ไม่มีผู้หญิงอยู่เลย หมอกดำบนทะเลสาบเริ่มกระจายตัว ทำให้มองเห็นอะไรได้ยาก ในตอนนี้มีเรือขนาดใหญ่ลำหนึ่งแล่นมาทางเกาะจากระยะไกล เรือนี้สว่างไสว พวกนักเรียนที่อยู่บนเกาะนั้นเห็นว่ามันเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในทะเลสาบเทพสมุทร ตอนนี้มันเต็มไปด้วยผู้คน หัวหวีห้าวนั้นมีสายตาที่ยอดเยี่ยม เขามองเห็นว่าใครที่กำลังนั่งเรือมา เขาเห็นผู้อาวุโสถึง 6-7 คนจากศาลาเทพสมุทร เหยียนเส้าเจ๋อ ไข่เหมยเอ๋อ เซียนหลินเอ๋อ เสียนตัวตัว และยังมีคนอื่นๆอีก3คนที่เขาไม่รู้จักเมื่อเรือได้เทียบท่าอยู่กลางทะเลสาบก็ได้มีลำแสงพุ่งออกมาจากทะเลสาบซึ่งแยกออกเป็นลำแสง17ลำนักเรียนชายต่างพากันตกตะลึงแสงทั้ง17สายนี้เป็นสีทองแต่ละสายก็ได้มีหญิงสาวสวมชุดกระโปรงขาวหญิงสาวยังคงสวมหมวกไม้ไผ่เหมือนกันและใบหน้าของพวกนางนั้นก็มีผ้าคลุมหน้าสีขาวเหมือนกันพวกเธอดูเหมือนนางฟ้าภายใต้แสงสีทองที่ส่องสว่างอยู่ทั้งหมดได้ยืนเรียงแถวอย่างเงียบๆและหันหน้าไปทางฝั่งตอนนี้นักเรียนชายทุกคนที่อยู่บนเกาะนั้นต่างกระตือรือร้นเป็นอย่างมากทันใดนั้นลำแสงที่แรงกว่า2ดวงก็ปรากฏขึ้นเช่นกันและร่างสองร่างก็ได้โผล่ออกมาด้านซ้ายคือเป้ยเป้ยที่สวมชุดคลุมยาวสีขาวส่วนด้านขวาคือศิษย์พี่หญิงใหญ่จางเล่อเซวียนที่สวมชุดสีเหลืองอ่อนหลังจากที่ไม่ได้เจอกับศิษย์พี่หญิงใหญ่ของเขามา2ปีหัวหวีเฮาพบว่าเธอนั้นยังไม่เปลี่ยนไปเลยดูเหมือนว่าเวลาจะไม่สามารถทำลายร่างกายของศิษย์พี่หญิงใหญ่ของเขาได้เลยศิษย์พี่หญิงของเขายังคงงดงามและอ่อนหวานเหมือนเดิม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานบุพเพเทพสมุทรในฐานะพิธีกรดำเนินงานอันทรงเกียรตินี้ข้าขออวยพรให้นักเรียนทุกคนในลานด้านในโชคดีในการหาคู่ของทุกคนข้าและศิษย์พี่หญิงใหญ่ขอต้อนรับผู้อาวุโสจากศาลาเทพสมุทรและอาจารย์ที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยในนามตัวแทนของนักเรียนข้าอยากจะขอขอบคุณอาจารย์อย่างจริงใจหากอาจารย์ไม่มีความอดทนในการเลี้ยงดูสั่งสอนพวกเราพวกเราก็คงไม่สามารถบรรลุสิ่งที่ต้องการและไม่สามารถประสบผลสำเร็จเหมือนวันนี้ได้
เมื่อเป้ยเป้ยกล่าวเปิดงานเสร็จผู้อาวุโสเสวียนจึงยิ้มพร้อมกับพยักหน้าให้เขา มันเป็นคำกล่าวเปิดงานที่เรียบง่ายแต่ก็สร้างเสียงตบมือที่ประทับใจพร้อมกับเสียงเชียร์ที่ดังสนั่นบรรดาผู้ที่มีหญิงอยู่ในใจอยู่แล้วต่างก็กระตือรือร้นมากขึ้นและเป้ยเป้ยก็ยังได้กล่าวต่ออีกว่า
หนุ่มๆทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อมหลังจากนี้จะมีลำแสง39ลำปรากฏขึ้นบนทะเลสาบผู้ที่ใกล้ชิดเทพธิดาเทพสมุทรของเราจะเป็นผู้เริ่มต้นในการแข่งขันรอบแรกในขณะที่คนอื่นๆที่อยู่แนวหลังอาจจะไม่ได้รับการจัดอันดับที่เหมาะสมในรอบแรกจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องตื่นตัวไม่ว่าพวกเจ้าจะใช้วิธีไหนก็ตามจะต้องหาจุดดอกบัวที่ส่องสว่างอยู่บนลำแสงแต่ว่าพวกเจ้าทุกคนห้ามลงไปในน้ำเด็ดขาดสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนจะถูกตัดสิทธิ์ทันที
คำอธิบายของเป้ยเป้ยนั้นชัดเจนชายหนุ่มส่วนใหญ่ต่างกระตือรือร้นหัวหวีห้าวดูเหมือนจะรู้สึกถึงบางอย่างเมื่อเขาหันกลับมาเขาเห็นไต้หัวปินกำลังจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาและดุร้ายหัวหวีห้าวจึงยิ้มตอบอย่างไม่ใส่ใจ
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม 3 2 1
ทันทีที่เป้ยเป้ยพูดจบลำแสง39ลำก็ถูกยิงออกมาจากทะเลสาบลำแสงทั้ง39ลำได้ถูกเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ละแถวนั้นอยู่ห่างกันประมาณ5เมตรพวกมันได้กระจายตามสัดส่วนระยะ100เมตรจากนักเรียนหญิงและห่างจากฝั่งประมาณ200เมตรและผู้ที่ได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดคือผู้เชี่ยวชาญวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธประเภทบินหัวหวีเฮาและเหอไส้โถจึงลุกขึ้นจากพื้นและเปิดใช้งานเครื่องขับดันวิญญาณของพวกเขาแรงผลักดันที่แข็งแกร่งก็ได้ผลักให้พวกเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วขณะที่หัวหวีเฮาและเหอไส้โถ ใกล้ถึงลำแสงทั้ง39สายแล้ว เขาเห็นว่าดอกบัวในแถวแรกนั้นมีคนลงเต็มหมดแล้ว เห็นได้ชัดว่าดอกบัวบนผิวน้ำนั้นดูสดชื่นและมีชีวิตชีวา ภายใต้แสงสว่างจากแสงไฟ พวกมันมีสีเขียวอมฟ้าเหมือนหยกที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ และหัวหวีห้าวก็ได้เหยียบขึ้นไปบนดอกบัว ความสามารถในการรับน้ำหนักของดอกบัวนั้นน่าประทับใจมาก ตราบใดที่เขายังสามารถรวบรวมพลังจิตวิญญาณของเขาได้ เขาก็จะสามารถยืนอยู่บนดอกบัวได้อย่างมั่นคงด้วยการฝึกฝนของเขา แต่เขาก็จะต้องไม่เคลื่อนไหวโดยที่ไม่จำเป็นหรือทำอะไรรุนแรง ในตอนนี้เขาไม่ได้ฟังศิษย์พี่หญิงและเป้ยเป้ยพูดอย่างจริงจัง แต่ถ้าว่าเขากลับใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อนับดูจำนวนคน
37 38 39 39แล้วหวังตงอยู่ที่ไหนอย่าบอกนะว่าหวังตงไม่ได้อยู่ที่นี่ทำไมหวังตงถึงไม่อยู่ที่นี่นี่เป็นโอกาสที่ดีจากหน้าตาของเขาแล้วเขาสามารถหาผู้หญิงที่ดีได้อย่างแน่นอนถ้าเขาต้องการช่างน่าเสียดาย
หัวหวีเฮ่าพึมพำกับตัวเอง แต่ทว่าสายตาของเขานั้นยังคงมองหาหวังตงต่อไป เอาละงั้นเรามาเริ่มส่วนแรกกันเลย ส่วนแรกนี้เรียกว่าความรู้สึกร่วมกัน จากทางด้านซ้ายของแถวแรกนักเรียนทุกคนจะได้รับโอกาสแสดงความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง แต่ก็อย่าทำตัวโดดเด่นเกินไปนะ ถ้าไม่อย่างนั้นข้าคงแค่หลับตาข้างเดียว ถ้านักเรียนหญิงเลือกที่จะโจมตีกลับ จางเล่อเซวียนยิ้มขณะที่เธอพูด สวีซานสือถูฝ่ามือของเขารออยู่แล้ว เขาอยู่ในอันดับแรกและเขาก็จะเป็นคนแรกที่ได้แสดงในสวนนี้
สวีชานสือเจ้าพร้อมหรือยัง
เป้ยเป้ยถามขึ้นและสวีซานสือก็ส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมแล้ว เป้ยเป้ยจึงพูดขึ้นต่อว่า
เริ่มได้
จากนั้นสวีซานสือจึงกระโดดขึ้นสูงก่อนที่จะเหวี่ยงโล่ออกไปและมันก็ตกลงไปบนผิวน้ำแล้วเขาก็กระโดดลงไปในโล่ทันทีแล้วโล่ของเขาก็เริ่มลอยออกไปราวกับเรือลำเล็กที่เขาใช้โล่ในการรับน้ำหนักนั้นเพราะว่ามันสามารถประหยัดพลังวิญญาณของเขาได้นอกจากนี้มันยังทำให้เขาสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงมากขึ้นสวีซานสือพยายามเป็นอย่างมากเพื่อให้ได้อันดับหนึ่งมาในขณะที่เขาตะโกนโล่ก็ได้เพิ่มความเร็วของมันจนกระทั่งเขานั้นพุ่งไปหานักเรียนหญิงอย่างรวดเร็วเมื่อเขาอยู่ห่างออกไปประมาณ10 เมตรเขาจึงใช้ฝ่ามือของเขาควบคุมโล่เพื่อทำให้มันหยุดเขาไม่มีความกังวลเลยและเขาก็ได้เฝ้าสังเกตหญิงสาวแต่ละคนอย่างจริงจังจากซ้ายไปหาขวาในขณะที่เขากำลังมองหญิงสาวไปเรื่อยๆเขาก็ได้พึมพำออกมาว่า
นั่นไม่ใช่เธอ เธออ้วนเกินไป ไม่สิ เธอผอมเกินไปด้วยซ้ำ คนนี้รูปร่างดีนะ แต่เธอก็ตัวใหญ่กว่านานๆนิดหน่อย
เจ้าพูดอย่างนี้ได้อย่างไรสวีซานซือถ้าเจ้าไม่อยากถูกโยนลงไปในน้ำเจ้าหยุดพูดเดี๋ยวนี้เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งพูดขึ้นสวีซานซือจึงได้หุบปากของเขาอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเขาก็ได้ล็อกเป้าหมายของเขาไว้แล้วแล้วโล่ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งและผลักร่างของเขาไปทางนักเรียนหญิงคนที่3ที่อยู่ด้านขวานักเรียนหญิงคนนั้นจึงได้ขยับตัวเล็กน้อยสวีซานซือจึงเดินมาใกล้เธอมากขึ้นตอนนี้เขาอยู่ห่างจากเธอไม่ถึง10 เมตรเขาชี้นิ้วเท้าบนโล่ของเขาก่อนที่เขาจะกระโดดตรงไปที่ดอกบัวที่เธอยืนอยู่เห็นได้ชัดว่าหญิงสาวไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เธอจึงดันร่างของเธอขึ้นสูงอยู่เหนือหัวของสวีซานซือเกียมโจมตีเขาทันที ถึงแม้กฎจะระบุไว้ว่านักเรียนหญิงไม่สามารถโจมตีได้ แต่ก็ยังอนุญาตให้นักเรียนหญิงสามารถตอบโต้ได้ ถ้าหากนักเรียนชายอยู่ใกล้ดอกบัวของพวกเธอมากเกินไป เขาปล่อยให้ขาของเธอฟาดลงมาที่บ่าของเขา สวีซานซือนั่งยองๆลงกลางอากาศเพื่อต้านทานแรงกระแทก และนิ้วเท้าของเขาก็ได้กดลงบนดอกบัวของเธอ ดูเหมือนว่าดอกบัวในตอนนี้กำลังจะจมลงไป สวีซานซือจึงใช้ลำแสงสีดำพยุงตัวของเขาไว้ ทันใดนั้นดอกบัวก็กลับมานิ่งเหมือนเดิม แล้วเขาก็จับเท้าของหญิงสาวที่กำลังพุ่งมาที่ไหล่ของเขา นักเรียนหญิงคนนั้นไม่คาดคิดว่าสวีซานซือจะรับการโจมตีของเธอโดยไม่หลบเลี่ยงแม้แต่น้อย สวีซานซือจึงยกขาของเธอขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นว่า
นานๆข้ารักเจ้า ข้าจะไม่ตอบโต้เจ้า ถึงแม้ว่าเจ้าจะโจมตีข้าก็ตาม
เจ้าออกไปให้พ้น นักเรียนหญิงคนนั้นพูดขึ้นด้วยความโกรธ แล้วเธอก็สะบัดขาของเธอออกอย่างแรง อย่างไรก็ตาม เธอนั้นยังคงเป็นคนที่น่าประทับใจมาก ขาอีกข้างของเธอดูเหมือนจะติดกับดอกบัว เธอจึงใช้มือของเธอกดไปที่ดอกบัวก่อนที่จะพลิกตัว ในขณะที่เธอกำลังจะพลิกตัว หมวกไม้ไผ่ของเธอก็ได้ร่วงลงมา ร่างของสวีซานซือก็ได้ส่องประกายก่อนที่เขาจะกระโดดขึ้นจากดอกบัว เขาหลบเลี่ยงการเตะของนักเรียนหญิงคนนั้น ขณะเดียวกันมือขวาของเขายื่นไปจับผ้าคลุมหน้าของเธอและดึงมันไว้ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้ทั้งหมวกและผ้าคลุมหน้าของเธอ ในตอนนี้สวีซานซือก็ได้อยู่บนโลกของเขาแล้ว เขายิ้มขณะที่มองไปหาหญิงสาวพร้อมกับพูดขึ้นว่า
สายตาของข้ามีไว้สำหรับเจ้านานๆ ข้ารักเจ้า
แล้วเขาก็กลับสู่ตำแหน่งเดิมทันที คนที่สวีซานซือเลือกนั้นมันคือเจียงหนันหนานจริงๆ ใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อยจากความโกรธ เจียงหนันหนานยังคงไม่รู้ว่าสวีซานซือนั้นสามารถเอาชนะได้ด้วยการโกง นักเรียนชายทุกคนต่างส่งเสียงเชียร์เมื่อเห็นว่าสวีซานซือสามารถถอดผ้าคลุมหน้าและหมวกของเจียงหนันหนานได้ หลังจากที่ได้เห็นการแสดงที่โดดเด่นของสวีซานซือ จางรั่วเสวียนก็เผยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เธอมองไปที่เป้ยเป้ยที่กำลังยิ้มให้สวีซานซืออยู่ เห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นคุ้นเคยกับสไตล์ของเขาแล้วสำหรับการสปอยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ